ลืมว่ามีบุคลากรที่อยู่ข้างกายลุงตู่เยอะมาก ลุงตู่อาจจะไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพที่พูดเก่งหรือว่านะฮะสร้างภาพเก่ง ก็ชัดเจนครับวันนี้พี่น้องประชาชนครับผลงานรัฐบาล2 ปีเศษนั้นเห็นชัดเจนว่าได้ขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่ดี ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพื่ออะไรครับเพื่อ ชี้แจงข้อจริงที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความเป็นมาอย่างไรแล้วเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจหรือไม่อย่างไรก็เป็นเนื้อข่าวออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์กันนะครับ วันนี้อากาศก็ดีฮะแสงแดดเริ่มเข้ามาต้องขออนุญาตใส่แว่นตานะครับ เพราะว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก็ชัดเจนครับพี่น้องประชาชนครับวันนี้ทุกโพลก็ชี้ชัดเลยว่าบุคคลที่เหมาะที่สุด ที่จะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลานี้และในเวลาอันใกล้ ถ้าหากสมมุติว่ามีการยุบสภาหรือครบวาระนะครับ หลายคนหลายโพลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายว่าลุงตู่ไม่เหมาะที่จะเป็นหรือเหมาะหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่โพลนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ อย่างผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนี้ผมคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่7ก็ชี้ชัดบอกว่าลุงตู่เป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็เป็นกรณีที่ชัดเจนครับเพราะอะไรครับลุงตู่นั้นเป็นชาติชายทหาร ซึ่งมาจากการยึดอำนาจก็จริง และก็มาแก้สถานการณ์บ้านเมืองที่มีวิกฤต ศรัทธาทางอะไรครับทางการเมือง ช่วงนั้นก็มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ของพี่น้องประชาชน แน่นอนครับเราปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราก็มีการเลือกตั้ง นะตัวแทนผ่านเลยครับขบวนการเลือกตั้ง ให้พี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งสสเนี่ยส่วนมากมาจากอะไรครับนักธุรกิจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออำนาจปกครองประเทศดังนั้นนักการเมืองก็แสวงหาอำนาจเพื่อเข้ามาเลยครับดูแลเงินงบประมาณพี่น้องประชาชน มันก็เกิดวิกฤตศรัทธา มีโครงการต่างๆนะครับเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ทำให้ชาวไร่ชาวนาผูกคอตายนั่นเป็นเหตุให้มีการยึดอำนาจ นับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจถึง13 ครั้ง นะครับถึง 14-15 ครั้งก็จริงแต่สำเร็จจริงๆคือ13 ครั้ง ก็เป็นเหตุทำให้เป็นเหตุหนึ่ง ที่ลุงตู่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนะกว่า5 ปีนะครับในกรณีบริหารราชการแผ่นดินและก็ให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนา 2562 ตอนนี้ก็2 ปีเศษอยู่ในตำแหน่ง วันนี้ก็มีการทำโพลนะครับบอกว่าคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป มันก็มีการ เสนอชื่ออย่างประชาธิปัตย์นะก็เสนอคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับหรือพี่จูดี้นะครับอุดดี้ใช่ไหมชื่อเล่นผมก็จำไม่ได้นะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคและว่าที่นายก ส่วนพรรคก้าวไกลก็เสนอคุณพิธา นะฮะส่วนพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเสนอใครก็มีการโยนหินถามทางว่าเอาภรรยาคุณทักษิณดีไหมหรือเอาพี่ชายของภรรยาคุณทักษิณเป็นอดีตผบ.ตร.ดีไหมคนนั่นโน่นนี่มันก็ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่ครอบครัวของตระกูลชินวัตร ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็คงหนีไม่พ้นเสี่ยหนูนะฮะเสี่ยหนูตอนนี้ก็ถือว่าบารมีพอสมควร คุณอนุทินชาญวีรกุลนั้นก็ถือว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็นิ่งเงียบนะฮะ เป็นที่ชัดเจนครับตามรัฐธรรมนูญนั้นก็บอกชัดเจนว่าจะเสนอใครเป็นนายก ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์แต่ละคนนะครับแต่ละพรรค ประการสำคัญว่าคนที่เหมาะที่สุดจะมานั่งนายกรัฐมนตรีในเวลานี้เพื่อ ลดปัญหาความขัดแย้งของสังคมและในกรณีที่จะขับเคลื่อนประเทศไปนั้น หลายคนบอกว่าเหมาะที่สุดก็คือลุงตู่แน่นอนครับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังถือว่าเป็นบุคคลที่เหมาะที่สุดวันนี้โพลต่างๆก็ชี้ชัด นะฮะว่าลุงตู่ยังเหมาะที่จะนั่งนายกคนต่อไป ที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศ หลายคนก็ปรามาสลุงตู่ว่าวันที่1พฤศจิกายน 2564 จะเปิดได้ไหมเปิดประเทศแน่นอนครับเรื่องนี้มันเป็นนโยบายและเราวาง timing ไว้แล้ว เรากำหนดเวลาไว้แล้วว่าเราจะเปิดประเทศ ตอนนี้ประเทศไทยได้ฉีดวัคซีนเข็ม2นะครับไปกว่า70ล้าน70%แล้วนะครับอย่างผมนี่ก็เข็มที่2แล้วพี่น้องประชาชนก็ฉีดไปทุกคนนะครับ ก็เป็นเรื่องดีฮะถึงฉีดแล้วเราก็ป้องกันตัวเอง ถ้าหากเราไม่เปิดประเทศพี่น้องครับมันก็เกิดอะไรครับเกิดเรื่องของการชะงักกันทางเศรษฐกิจเราต้องเปิดประเทศเพื่อให้ประเทศนั้นได้มีการส่ง สินค้านะส่งเข้า ส่งออกนำเข้าและก็เปิดอะไรครับการท่องเที่ยว เราต้อง after shock วันนี้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต้องไปคิดยังครับคิดเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนคนต่างชาติอยู่ต่างประเทศนั้นได้เข้ามาถึงเมืองไทยอย่างผมก็คิดนะครับผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยผมจะทำให้จังหวัดศรีสะเกษนี้เป็นที่รู้จัก ของพี่น้องประชาชนชาวโลกอย่างที่แน่ๆคือมีทุเรียนดีเมืองศรีสะเกษถูกไหมฮะทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อที่นุ่มและก็ไม่กลิ่นหอม คือไม่ฉุนนะครับใครได้ทานแล้วก็จะติดใจกรอบแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนนี่ก็เป็นสินค้าชนิดหนึ่งผมก็จะนำทุเรียนเนี่ยมาขายที่ร้านค้าของผมและก็เปิดร้านอาหารทำเป็นจุดเช็คอินพี่น้องประชาชนไปมาหาสู่ก็มาแวะ เวียนได้ มาพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองกัน ผมก็จะส่งเสริมพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเลือกตั้งของผม และในจังหวัดของผมว่าถ้าใครปลูกข้าวปลอดสารพิษก็เอามาขายตรงนี้ ในราคาสูง สินค้าปลอดสารพิษเราจะเน้นตรงนี้ แล้วก็มีการส่งไปให้กับผู้ที่บริโภค ตรงครับ โดยเราเป็นเพียงแค่คนผ่าน และก็เป็นคนผ่านทาง และให้ผู้บริโภคนี้เข้าถึงผู้ผลิตโดยตรงเลย นะเราเริ่มจากที่เราเนี่ยทำที่ ชุมชนเราก่อนนะเราเป็นร้านค้าชุมชน ขายมันเกิดการชะงักงันเนื่องจากว่าเรามีอะไรครับมีเชื้อไวรัสโควิด ไอ้โควิดตัวนี้มันร้ายแรง มันก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับทำให้ เสียงทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความชะงักงันในเรื่องอะไรครับในเรื่อง กรณีที่ ต้องอยู่กับบ้าน ไม่ไปไหนเพราะอะไรครับเชื้อเนี่ยมันก็จะติดจากในกอในขอในงอเป็นคลัสเตอร์ต่างๆแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลและควบคุมและก็ทำตามคำแนะนำของทางราชการ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ผมก็ยังดันลุงตู่ยังเชียร์ลุงตู่ เป็นนายกคนต่อไปตอนนี้ผมเป็นตัวแทนพรรคการเมืองพลังประชารัฐแน่นอนครับ ท่านหัวหน้าพรรคก็มีดำริชัดเจนว่าจะเสนอลุงตู่เป็นนายกคนต่อไป คือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่าน เลขาพรรคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยืนยันนะฮะผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ทุ่มเทคะแนนเสียงคะแนนนิยมให้กับพรรคพลังประชารัฐ 120,000 เศษ ยังจะอยู่คู่ที่เดิมและก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ช่วง2 ปีที่ผ่านมาเห็นชัดเจนว่าลุงตู่นั้นพยายามที่จะเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ พี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับผู้ว่างงานและก็ผู้ที่เอาประกันตนนะประกันสังคมต่างๆเราทำทุกอย่าง นะฮะที่จะเยียวยาพี่น้องประชาชนแม้ต้องกู้เงินมาจำนวนมหาศาลก็จำเป็นครับเพราะอะไรครับเราต้องดูแลประชาชนวันนี้ถ้าไม่มีประชาชนมันก็ไม่มีรัฐบาลไม่มีพระเจ้าอยู่หัวไม่มีกษัตริย์ดังนั้นประชาชนต้องมาก่อนครับ หลักๆวันนี้เราต้องช่วยเหลือประชาชน แน่นอนครับพรรคพลังประชารัฐนั่นก็ถือว่าเป็นพรรคที่มีนักการเมืองมากมายแต่เราก็ต้อง ทำอะไรครับทำงานเป็นจุดศูนย์รวมหนึ่งเดียว เช่นเดียวกันครับวันนี้เราจะไปรอแต่นโยบายของพรรคไม่ได้ผมก็ต้องขับเคลื่อนในจังหวัดศรีสะเกษ คือวันนี้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน ที่เป็นเกษตรกรนะครับหันมาปลูกพืชปลอดสารพิษ เราต้องเป็นจุดเริ่มต้นวันนี้นะครับผมก็ทำร้านค้านะครับแล้วก็ทำร้านอาหารแล้วก็มี ศูนย์บริการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนอยากได้ข้อมูลความรู้ทฤษฎีในการทำเกษตรผมก็จะมีให้ นะเราจะมีห้อง โสตศึกษาโดยมีเทคโนโลยีคือเธอ มี ห้องที่สามารถเข้าไปชมได้เลยว่าการปลูกพืชปลอดสารพิษทำยังไงเราก็คลิกเข้าไปใน Google แล้วก็ถ่ายทอดให้น้องได้ฟัง คือนอกจากเราจะ ให้รายละเอียดส่วนตัวแล้วก็ทำเป็นกลุ่ม แล้วก็ถ้าหาขายได้แล้วเราก็รับซื้อในราคาที่สูง สูงกว่าราคาปกติก็นำส่งเลยครับนำส่งให้กับ ผู้ประกอบกิจการที่รับซื้อหรือผู้บริโภคโดยตรง ตรงนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนครับการขนส่งมันรวดเร็วทุกวันนี้มีการส่งสินค้าขายผ่านอะไรครับสื่อออนไลน์อีคอมเมิร์ซหมดแล้วนะครับพี่น้องอยากกินข้าวปลอดสารพิษ จังหวัดศรีสะเกษนะของนายกนายขอรับรองโดยทนายบุญนะครับ ร้านนาบุญรับรองให้แน่นอนครับว่าปลอดสารพิษจริงก็ส่งตรงเลยครับเริ่มต้นจาก5กิโล10กิโล20กิโลส่งจากที่ทำการของชาวบ้านไปถึงผู้บริโภคเลย ผ่านอะไรครับผ่านค่าขนส่ง นะ50 บาท60 บาท100 บาท คือเขาก็มีบริการอยู่แล้วส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้ว นะฮะการเดินทางมันสบายทุกวันนี้ คือคนที่ต้องการรักษาสุขภาพนะก็ต้องกินอาหารที่อะไรครับปลอดสารพิษ ข้าวปลอดสารพิษผักปลอดสารพิษถั่วปลอดสารพิษทุกอย่างปลอดสารพิษหมดเราส่งเสริมครับ เมื่อส่งเสริมแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐรัฐที่ต้องนำสินค้าปลอดสารพิษเนี่ยไปขายยัง ชาวโลกประเทศต่างๆมีการส่งออกไปเห็นไหมครับปีนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับมีการส่งออก สินค้าประเภทต่างๆไปยังต่างประเทศนี่ ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราอยู่ในช่วงโควิดแต่ GDP เรื่องของการส่งออกเนี่ยถือว่าบ้านเราเนี่ยสูงมากเลยนะครับ สูงมากเลยถ้าหากดูแล้วมันเป็นปกติมันเป็นไปทั่วโลกครับพี่น้องวันนี้ผมเชื่อมั่นได้เกินว่าลุงตู่เนี่ย ยังสามารถที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้ดีลุงตู่ไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้เก่งเรื่องเศรษฐกิจแต่ลุงตู่มีที่ปรึกษาดี อย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยครับ คนบ้านเดียวกับผมเนี่ยครับคือท่าน ก็เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ มือสะอาดเป็นข้าราชการมาก่อนแล้วก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับบอกเลยว่ารัฐมนตรีคลังคนนี้คนพูดน้อย นะครับท่านอาคมเป็นคนพูดน้อยในช่วงยุคคสช.นะครับท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ถูกเชื้อเชิญนะครับ ให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเพราะฝีไม้ลายมือท่านไม่ธรรมดา อย่าลืมว่ามีบุคลากรที่อยู่ข้างกายลุงตู่เยอะมาก ลุงตู่อาจจะไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพที่พูดเก่งหรือว่านะฮะสร้างภาพจริง ก็ชัดเจนครับวันนี้พี่น้องประชาชนครับผลงานรัฐบาล2 ปีเศษนั้นเห็นชัดเจนว่าได้ขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่ส่วน พี่น้องประชาชนที่มอบอำนาจให้นักการเมืองก็คือสสก็มีหน้าที่ในการทำหน้าที่อย่างวันนี้ผมบอกว่าสสรับเรื่องแล้วต้องตรวจสอบให้พี่น้องประชาชน วันนี้ผมปรารถนา ตั้งใจตั้งปฏิฐานว่าจะทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องชนเดือดร้อนเรื่องการดูดทรายท่าทรายต่างๆที่มีการดูดทรายแล้วสร้างความเสียหายสร้างความสกปรกให้กับพี่น้องผมก็ต้องตรวจสอบว่าผู้ประกอบกิจการท่าทรายเนี่ยได้รับอนุญาตไหม ได้รับอนุญาต ได้รับ การอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไหมถ้าหากไม่รับอนุญาตคุณไปดูดทรายก็ถือว่าเป็นลักทรัพยากรธรรมชาติเราต้องตรวจสอบเรื่องนี้หลายๆเรื่องพี่น้องครับการที่เราอยู่ในสังคมนั้นมันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันวันนี้ผมในฐานะ ซึ่งเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง และในฐานะที่อยู่ในวงการการเมืองก็มองเห็นว่าเล็งเห็นว่าลุงตู่ยังเหมาะ ที่จะเป็นนายกคนต่อไป และวันนี้ไม่ใช่ว่าในลุงตู่ไม่เป็นนายกนะครับหลายคนก็บอกว่าลุงตู่ยุบสภาแน่ มันไม่มีเหตุต้องยุบสภาครับการเลือกตั้งถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะจากเขตเลือกตั้ง350เขตเป็น400เขตจากบัตรใบเดียวเป็น2ใบ มันก็เป็นกลไกของกฎหมายในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายกฎหมายหลักก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายรองลงมานะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องต่างๆนะครับพรบมันก็ต้องมีการออกกฎหมายลูกไม่ใช่ว่าจะยุบสภาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่จำเป็นฮะ คือ วันนี้ผมถึงบอกว่าคนที่เห็นต่างที่ออกไปเรียกร้องทางการเมืองไม่ว่าลูกหลาน ที่เป็นสาวกของคนที่ต้องการปฏิรูปสถาบัน ต้องการล้มล้างรูปแบบการปกครองคือไม่เอากษัตริย์ไปจาบจ้วงไปด่าพระกษัตริย์เห็นไหมฮะ ทุกวันนี้ติดคุกติดตารางบางคนโดนคดี10คดี15คดี20คดี แทนที่จะเอาเวลาไปศึกษาเล่าเรียนให้จบ ศึกษาให้ถ่องแท้ว่ารูปแบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขนั้นมีการปกครองแบบไหน วันนี้คุณไปด่ากษัตริย์ไปจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ เป็นศูนย์รวมจิตใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยคุณต้องถูกดำเนินคดีครับ บางคนเสียอนาคตเป็นทนายความก็ติดคุกติดตาราง บางคนก็เป็นนักการเมืองก็โดนคดี คือไม่ใช่ว่าเห็นต่างทางความคิดและตรงนี้จะต้องไล่ล่ากันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดเราก็ต้องไม่ละเมิดเห็นไหมฮะ วันนี้มีม็อบออกมาม็อบทะลุแก๊ส ม็อบนั่นนู่นนี่ ม็อบก็จางหายไปเพราะว่าประชาชนเข้าใจ ทุกวันนี้ประชาชนเข้าใจหลักการปกครองมากขึ้น ไม่ได้บอกว่าวันนี้เราต้องมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยที่เขาเรียกร้องนั้นมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เขาต้องการล้มสถาบัน เขาต้องการเหยียบย่ำสถาบัน ต้องการดูหมิ่นดูแคลนสถาบันสถาบันไม่ได้คิดลบต่อพี่น้องประชาชนมีแต่ช่วยเหลือ ดังนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนครับม็อบที่ออกมานั้นมันไม่ใช่ม็อบทางการเมืองปกติมันเป็นม็อบที่ออกมาจาบจ้วงสถาบัน ม็อบที่ออกมาเพื่อที่จะนะครับทำลายสถาบันการ ปกครองของไทยก็คือเรื่องของชาติและก็กษัตริย์ นะครับวันนี้เราโอเพนเรื่องศาสนา แต่เรื่องชาตินะกษัตริย์นั้นเราต้องยกไว้เหนือหัว อย่างกษัตริย์นั้นถือว่าเป็นมุขของประเทศ เด็กๆที่ออกมาวันนี้หลายคนฟังลุงบุญแล้วนะลุงทนายแล้วก็คงคิดได้กลับไปศึกษาเราเรียนให้จบอยากเป็นนักการเมืองอย่างลุงบุญเนี่ยตอนนี้อายุจะ50 ปี นะมีความพร้อมในเรื่องของที่จะอาสารับใช้พี่น้องประชาชน เราก็ต้องยังไงครับเปิดตัวเปิดใจใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชน และเข้าถึงประชาชนพึ่งพิงได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาหาเราเราก็ช่วย เราก็มีกิจการมีร้านค้าเรามีกิจการที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ เราก็เอาเวลาส่วนตัวของเรานะครับแบ่งเวลาส่วนตัวที่สำคัญที่สุดมารับใช้พี่น้องประชาชน เหมือนกันครับวันนี้ที่ผมออกมาพูดเนี่ยเพราะอะไรครับผมมั่นใจเหลือเกินว่านะครับพรรคพลังประชารัฐนั้นจะขับเคลื่อนทางการเมืองและก็ซึ่งมีลุงตู่นะฮะเป็นคนนำทัพ นะครับท่านพลเอกประวิตรก็ชัดเจนครับเขาเป็นพี่น้องกันนะถึงแม้คนละสายเลือดแต่ว่าความผูกพัน มีมากมายเขาต้องดูแลกันหลายคนก็ใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นกรณีครับพี่น้องประชาชนครับที่กลุ่มคนพวกที่เห็นต่างเนี่ยต้องการสร้างความแตกแยกเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์คือแบ่งแยกศัตรู เอาศัตรูมาแบ่งแยกกันใส่ร้ายร้อยเอกธรรมนัสใส่ร้ายลุงตู่ ใส่ร้ายลุงป้อมให้เกิดความแตกแยกใส่ร้ายอาจารย์แหม่มสุดท้ายแล้วมันก็ทำไม่ได้ความจริงก็ปรากฏเห็นไหมครับวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักการเมืองพรรคพลังประชารัฐผมยัง นะครับ รับผมยังคนหนึ่งครับที่ยังมีความประสงค์และก็สมัครใจ ที่จะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐนี้สามารถขับเคลื่อนประเทศได้ และก็ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีได้ พี่น้องประชาชนครับวันนี้ผมประชุม2หมู่บ้าน3หมู่บ้านมาเลยครับ เต็มเลยครับเขาบอกว่าถ้าลุงตู่อยู่เขาดีใจ ได้เงินนู่นนั่นนี่นะครับชาวบ้านเขาดูออกครับว่านักการเมืองคนไหนจริงใจกับชาวบ้านจริงใจกับประชาชน นะบางคนไม่สนใจครับได้เป็นสสแล้วก็ กลางอย่างเดียวรับเหมาอย่างเดียวเห็นไหมฮะเปิดบริษัทใหญ่โตไปไหนก็บอกโอ้โหเนี่ยของสส โครงการก่อสร้างถนนเส้นนี้ของสส แทงน้ำเส้นนี้ของสสมีแต่ของสสทั้งนั้นอ้าวประชาชนธรรมดาตาดำๆเนี่ยไม่สามารถจะไปรับเหมาได้เหรอเขาบอกว่าสสจ่ายเงินไปเยอะ เสียเงินให้พี่น้องประชาชนหัวละ300หัวละ500ต้องเอาคืน นี่คือทำให้ประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการรับเหมาก่อสร้างเขาก็ไม่พอใจเห็นไหมฮะเขาก็เก็บข้อมูลส่งมาให้ผมบอกว่าไม่เป็นไร นะครับใครที่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน ที่ประกอบกิจการด้วยกันก็ไม่สามารถยืนอยู่ได้นานหรอกครับเป็นสสได้บทวาระก็อย่าเลือกครับอย่าไปเลือกคนแบบนี้ อย่าไปขายสิทธิ์ขายเสียงพี่น้องครับรับเขาจ่ายเงินเอาคนดีกาคนดีครับนะครับเราเอาเงินหมากาคนดีผมต้องบอกว่ารับมาเลยมาจ่ายเลยมันโกงได้มา2 ปี3 ปี4 ปีเนี่ย มันโกงมาเท่าไหร่นะครับเรารับไว้เราเลือกคนที่พึ่งพาได้ เห็นไหมฮะวันนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยว่าลุงตู่ทำทุกอย่าง ผมสัมผัสลุงตู่มาตั้งแต่ผมมี โอกาสได้เข้าไปทำงานร่วมกับคสช.นะและก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับเลือกคัดเลือกที่จะ ดำรงตำแหน่งเป็นสวนะฮะติดชื่อ1 ใน 200เมื่อผู้ใหญ่ว่าอายุยังน้อยก็รอไปก่อนแต่วันนี้ผมตั้งใจเหลือเกินนะฮะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ พี่น้องประชาชนส่งข้อความมาเดือดร้อนมาผมก็ช่วยเหลือตลอดนะครับอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เราต้องแยกแยะให้ออกแยกแยะให้เป็นถ้าแยกแยะไม่เป็นนะไปหลงเชื่อคำพูดของพวกนักการเมืองเนี่ยนักเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ อย่างเช่นเดียวกันวันนี้พี่น้องประชาชนครับพรรคพลังประชารัฐและทุกพรรค ก็บอกชัดเจนว่าเรามีความเป็นกลางทางการเมืองในส่วนท้องถิ่น เราไม่อยากไปครอบงำถ้าวันนี้พรรคพลังประชารัฐนำโดยบุญถาวรนะฮะ ตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษ ไปช่วยนะสบตคนนี้ไปช่วยนายกคนนี้มันก็จะทำให้การเมืองเนี่ยแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งพรรคแบ่งพวก เข้าใจไหมฮะ ก็ทำให้เกิดปัญหาทันทีเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เรามีความเป็นกลางทางความคิด มีความเป็นกลางในการที่จะไม่ไปยุ่งเหยิงไปบังคับขู่เข็นหรือไปแทรกแซงท้องถิ่น ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนี่นะครับเขาก็มี เขตอาณาเขตการปกครองนะกี่หมู่บ้าน8หมู่บ้าน10หมู่บ้าน11หมู่บ้าน15หมู่บ้านก็แล้วแต่ เขาก็ต้องสรรหาคนที่มีความรู้ความสามารถขึ้นมาเป็นผู้บริหาร และก็มีสมาชิกอบต.ประจำหมู่บ้านบ้านละคนถ้าหากว่าผู้สมัครหรือตัวแทนของพรรคไปยุ่งเหยิงไปยุ่งเกี่ยวมันก็เกิดการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนี่เราก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปเห็นไหมฮะวันนี้ก็ชัดเจนแต่บางพรรคการเมืองก็ยังจะไปแก้ไขกฎหมายให้มีการหาเสียงได้ผมไม่เห็นด้วยอย่างผมเนี่ยฮะมีตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสส ก็ถือว่าเป็นข้าราชการการเมือง เมื่อเขาไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวเราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับทุกคนมาปรึกษาได้ไหมปรึกษาได้เราก็ให้คำแนะนำไป ตามทฤษฎีและหลักการทางการเมืองแต่ให้บอกว่าช่วยคนนั้นคนนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ช่วย อย่าง องค์การบริหารส่วนตำบลโพชัยพี่น้องครับเป็นกรณีที่ผมนะฮะ ได้แสดงเจตจำนงและวัตถุประสงค์ในการทำหน้าที่ของผมโดยชัดเจนแล้วว่าผู้สมัครทั้ง3ท่าน นะครับจะเป็นตัวแทนของใครยังไงผมไม่ทราบหรอกครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีเพียงได้1คนแต่เมื่อลงแข่งกัน3คนเนี่ยผมก็ช่วยเหลือทั้ง3คนคือเอาใจช่วยนะครับไม่ได้เอาสิ่งของไปให้ และผมก็เป็นกลาง ผมมีลูกความมีญาติพี่น้องผม ญาติพี่น้องพ่อตาแม่ยายผมเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ในตำบลนี้ไม่น้อยนะครับผมบอกแล้วว่า 30% ถึง 40% ที่เครือญาติกันนะครับแล้วก็บอกว่าเขาก็ถามว่าทนายครับจะให้ช่วยใครแล้วบอกเป็นกลางครับเป็นกลางแล้วคือให้พี่น้องเลือกเองตัดสินใจเองคน3คนเนี่ยเขาก็ถามว่าเขาเอาเงินมาให้มันก็เป็นปกติที่เขาทุจริตการเลือกตั้ง ก็ใช้วิจารณญาณเลือกเอาเองว่าจะเลือกใคร ใครเป็นคนดีก็เลือกคนนั้นเราไม่ชี้นำครับ มันคนละฐานหลายคนบอกว่าต้องเป็นฐานเดียวกัน แน่นอนครับนักการเมืองหลายคนก็ทำอย่างนั้นแต่ผมนี่โอเพน คือผมอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนครับวันนี้ที่ออกมาพูดว่าลุงตู่ ลุงตู่คือพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังเหมาะที่จะเป็นนายกเป็นครับวันนี้ผมนึกเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่ามันไม่มีการยุบสภา ภายในเดือนนี้พรุ่งนี้ คือการแก้ไขกฎหมายลูกเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 6-7 เดือนอยู่แล้วนะครับคือมันจะครบวาระเนี่ยวันที่23 มีนา นะครับ 2566 ดังนั้นก็ต้องอยู่ครบวาระ ลุงตู่ก็พูดชัดเจนในการประชุมครม.วันที่12นะครับบอกว่าให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ย ทำหน้าที่และช่วยเหลือกัน ในกรณีที่จะมีการประชุมเอเปกนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกา 2565 คือท่านไม่ยุบสภาแน่นอนมันไม่มีเหตุต้องยุบนี่ครับ ม็อบต่างๆที่ออกมาเรียกร้องก็หมดไปแล้ว นะครับ ออกมาเรียกร้องก็มาทำลาย ทรัพย์สินของทางราชการ ออกมาเรียกร้องก็มาตบมาตีมาด่าทอต่อว่า ตำรวจนะครับ ลูกเต้าเหล่ากอหลายคนก็ตกเป็นจำเลย หลายคนเสียอนาคตเพราะอะไรครับเงินจากการว่าจ้าง 1,000 2,000 3,000 5,000 เห็นไหมครับ เมื่อว่าจ้างแล้วถูกจับไปจ้างคนต่างชาติ นะมาก่อกวนพวกนั้นถูกจับมันก็กลัวนะครับมันจับได้ถูกจับได้ว่าเป็นคนต่างชาติอย่าลืมนะครับ มีความผิดทั้งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับสิ่งไหนก็ตามถ้าหากว่าทำไม่ถูกต้องมันก็อยู่ได้ไม่นานดังนั้นวันนี้ผมทนายบุญ นะฮะในฐานะตัวแทน พรรคพลังประชารัฐประจำจังหวัดศรีสะเกษก็ยืนยันชัดเจนว่า พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ผมไปสัมผัสนะถ้าหากไม่โกหกผมนะครับผมมั่นใจว่าประชาชนพูดตรงไปตรงมากับผมว่ายังรักลุงตู่ ยังอยากให้ลุงตู่นี่เป็นนายกต่อไป นะครับลุงตู่พูดเร็วเป็นบุญถาวรนี่แหละแต่มีความจริงใจ นะก็คือลุงตู่ยังเหมาะที่จะเป็นนายก ถึงแม้ว่าลุงตู่นะครับจะอยู่มานานจะอยู่อีก4 ปี 5 ปีก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นะฮะตอนนี้ก็อีก1 ปี ครบวาระแล้วก็เลือกตั้งใหม่ก็ว่าไปนะครับพี่น้องประชาชนครับวันนี้ผมในฐานะ ซึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งก็เชียร์ลุงตู่มาแต่ต้น ตั้งแต่มีการยึดอำนาจรัฐประหารนะครับแล้วก็ช่วยงานรัฐบาลมาโดยตลอดหลายคนก็บอกว่าเป็นสลิมเป็นไม่หรอกครับเราเป็นคนไทย ที่แบ่งแยกแยะออกว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนถูกต้องพี่น้องเช่นเดียวกันครับวันนี้สวัสดิการอะไรต่างๆที่รัฐบาลทำไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยิ่งจะหาสิ่งที่ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชน ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่รักท่านครับวันนี้เราต้องแยกแยะให้ออกและสิ่งไหนที่ถูกต้องก็ช่วยกันประคับประคองประเทศชาติบ้านเมืองให้เดินหน้าไปได้ สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนครับเราเป็นพลเมืองไทยนั้นเราต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์สิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีประมุขที่ดี เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่ดีที่สุดในโลก เกมฟุตบอลต่างๆเมื่อครบวันที่13ตุลา25คือครบวันที่13ตุลาทุกปีนะครับก็จะมีการไว้อาลัยนะฮะให้ แก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คิดดูครับต่างชาติเขายังไว้อาลัยเลย เป็นบุคคลที่ ต่างชาติให้การยอมรับเป็นศาสดาเอกของโลกเลยครับผมบอกเลยว่าเรามีพระเจ้าอยู่หัวดีที่สุดในโลก ในวันนี้เราเช่นเดียวกันเราต้องช่วยกันปกป้องสถาบัน ปกป้องชาติอย่าให้คนที่คิดไม่ลบหรือคิดไม่ดีต่อชาติสถาบันนั้นมา ทำลายเราได้นะฮะเราต้องรักกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง อย่าไปเชื่อข่าวปลอมข่าวลือนะฮะที่ออกมาประกาศตัวเป็นนายกพี่น้องก็ดูครับผมไม่ได้บอกว่าลุงตู่ไม่ดีนะ หรือลุงตู่ดีเกินกว่าคนอื่นแต่ให้พี่น้องดูเอง ว่าแต่ละพรรคที่มาเสนอตัวเป็นนายกนั้นเหมาะหรือยังนะครับแน่นอนครับคนไทยมี70ล้านคนก็มีคนที่เหมาะเป็นนายกมันก็เป็นตามกาลเวลาอย่างผมวันนี้ก็พร้อมที่จะขออาสารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษในฐานะที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสนะครับในเขตเลือกตั้งที่7ถ้าหากมีการแบ่งเขตไปก็ต้องดูว่าอยู่ในเขตไหน จะได้ลงสมัครหรือไม่อย่างไรนั้นเราพร้อมน้อมรับรูปแบบนะฮะคือการพิจารณาของผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคแต่วันนี้ก็ปรารถนาเปิดศูนย์ประสานงาน นะดูแลพี่น้องประชาชนใครเดือดร้อนใคร ลักขโมยทรัพยากรธรรมชาติหรือใครทำละเมิดต่อกฎหมายผิดกฎหมาย ให้ชาติบ้านเมืองเสียหายผมก็เข้าไปดูแลกำกับดูแลนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์ทุกคนนะครับ พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยสยามก็ให้รู้ว่าลุงตู่นั้นมีดีมากมายเพราะมีทีมงานที่ดีและสิ่งสำคัญที่สุดเป็นความซื่อสัตย์สุจริตวันนี้อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นแยกแยะมีความชัดเจนในอุดมคติในอุดมการณ์ทางการเมืองผมเป็นคนหนึ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นแยกแยะสิ่งไหนถูกสิ่งไหนควร ดูให้ออกดูให้ได้เรามาร่วมกันปกป้องสถาบัน เรามาร่วมปกป้องชาติ เรามาช่วยกันพัฒนาชาติไปด้วยกันพี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมนั้นต้องมีหลักคิดที่ดีนะฮะถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดี ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดี พี่น้องครับ คนเราหากคิดทำความดี อย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดี คิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ